ไม่มีปกติ นี่ไงพ่อวางไว้นี่หมดเลย
ดินวันนี้หวยออกอะไรครับ
อะไรเรื่องคนนี้
หวยออกอะไรครับ
One,
ไหนเลขอะไรมั่ง
two,
เลขอะไรมั่งนะไหนแม่ดูสิ หนึ่งสี่เหรอ
five.
อันนี้มันหวยหวยล็อกก็ลูก
หวยอั้นไงลูก
<laughs> อันนี้มันหวยมันมันล็อกอะ
มันอั้นไงดิไม่มีออกซื้อไม่ได้ไงลูก
เอาอีกเอาเลขอะไรอีกเร็วแม่ซื้อหวย
No.
ชัวร์เนาะ รวยเลยเนาะเลขนี้นะ อันนี้อ่ะสามห้าเนี่ย สามห้าเก้า สามห้าเก้าแม่ถูกโต๊ดไปแล้วไง มีเลขอะไรมั่งครับ
ที่จะบัส ที่ ไป
เจ็ดแปดเหรอ
ไปที่
ถูกเหรอ เจ็ดแปดเหรอเออแล้วเขาก็เรียงถูกด้วยนะศูนย์เจ็ดแปด ทะเบียนรถปู่ เลขอะไรนะ ไหนแม่ดูสิ
ไปไป
ถูกเหรอเลขนี้ถูกแน่นะชัวร์เปล่า
เจอนะ
ชัวร์นะเหรอ